สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสการ1หการนะคะยังอยู่กับดิฉันชชลัยเช้นเคยค่ะและยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพนานั่นเองค่ะภารกิจของเรานะคะจะปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่55สํานักง,งานพัฒนาภาค5หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยพร้อมนำรถยนต์บรรทุกน้ำนำไปแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ที่พักสงฆ์วัดป่าบ้านบัวเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งในขณะนี้นะคะอำเภอเกษตรสมบูรณ์เริ่มประสบกับปัญหาภัยแรงณที่พักสงฆ์วัดป่าบ้านบัวตำบลบ้านบัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดเชียงภูมินั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13สำนักง,งานพัฒนาพักหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธา,ณา,ารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำนำไปแจกจ่ายน้ำบุปโภคบริโภคให้แก่ที่พักสงฆ์วัดเขากลร้งเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนณวัดเขากลร้งตําบลแก่งกระจานอําเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะต่อเน,นื่องที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกรองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่16สำนักง,งานพัฒนาพักหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการซ่อมปรับปรุงทางผิวจราจรลูกลงังเพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรในพื้นที่ทำการเกษตรได้สะดวกและนำพืชผลทางการเกษตรออกสู่ตลาดได้ในทุกฤด,ดูกันณบ้านเมตาหมู่19ตำบลบ้านกลางอำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ